สมเด็จพระชินราชนายกรัฐมนตรี
ไม่รู้อ่ะ
พิธี
รบกวนทุกท่านครับ
ถวาย พระพรชัยมงคลข้าพระบรมบาทพ่อแห่งแผ่นดิน ซึ่งประธานโดยคุณ
เจ๊กันเลอะเทอะนะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ค่ะ
เจ๊กันเลอะเทอะอะ
สุภฤกษ์เบิกวันพ่อแห่งชาติ ทวยไทยราชซึ้งพระคุณอุ่นเกษา สมเด็จพระนวมินทร์ปิ่นฉัตรา พระสมญาภูมิพลังแห่งแผ่นดิน พระคุณพ่อแห่งแผ่นดินรินความรัก 63 ล้านประจักษ์ใจถวิล 65 ปีทองครองปฐพี พระประสาทศาสตร์ศิลป์เสพทศธรรม มั่นพระราชองค์การบันดาลสุข ทรงงานหนักดับเข็มหมุกทุกเช้าค่ำทุกก้าวบาทหยาดเย็นเป็นฝนพรำน้ำพระทัยเฉียบฉับอมฤต คราใดที่ทวยประชานิรสุข พระดับทุกข์ท่วมท้นพ้นวิกฤต ยามประชาว้าเหวในชีวิต พระปลดปลิดสิ้นทดท้อทรมาน ทั่วโลกนี้จะหาได้ที่ไหนบ้าง เหนือเกล้าอย่ากลัวในอย่าใฝ่หา เพราะพระองค์คือราชาแห่งราชา เทพทั่วล่าถวายพระยศปรากฏไกล กว่า 4,300 โครงการหลวง บรรลุล่วงของพระสงฆ์สุขสดใส หลายองค์กรน้อมเกล้าถวายชัย ความสำเร็จยิ่งใหญ่ทุกโครงการ 84 พรรษามหาราช ไทยทั้งชาติอัญชลิตอธิษฐาน เชิญคุณพระรัตนตรัยดลบันดาล แด่ครูบาสัพพะจตุพรชัย ทุกทิวาราตรีการสำราญรื่น พระชนยืนโรคาพาธปราบพิสัย เป็นปิ่นฉัตรพระราชวงศ์จำนงใด ปิ่นหทัยรัฐราชทุกศาสตร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานเครือเจริญโภคภัณฑ์
ขณะนี้นะคะรบกวนทุกท่านนะคะกลับหลังหันไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ และขอกราบเรียนเชิญคุณเจียรวนนท์ประธานในพิธีเปิดกรวยถวายเครื่องราชสักการะค่ะ
แรงอ่ะ แรงอ่ะว่าอย่าว่าน้อง
คนจะจ้อง ปิน
อย่าว่า
ตูดดกมาก ดูดิเจมตูดดกกับเพื่อนเลยนะ อย่าว่าน้อง เออนั่นแหละอ้วนมันก็เลยตูดดก
ณที่นี้ และในโอกาสต่างๆทั่วประเทศ
ผู้หญิงยังอายเลยตูด
มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาส มหามงคลสมัยที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2554 อันเป็นวาระสำคัญยิ่ง ของชาวไทยทั้งชาติในวันนี้ ปวงชนชาวไทยทั้งหลาย ล้วนประจักษ์ชัดแจ้งว่า ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงงานหนักเพื่ออาณาประชาราษฎร์และเพื่อบ้านเมืองเสมอมา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก เพื่อบรรเทาทุกข์ของเหล่าราษฎร ทั้งสายพระเนตรที่ยาวไกล สะท้อนเป็นรูปธรรมผ่านโครงการพระราชดำริมากมาย ล้วนเป็นแนวทางที่แก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง แม้ในช่วงเวลาที่ทรงพระประชวร ก็ยังห่วงใยราษฎร และทรงงานอย่างต่อเนื่องไม่เคยหยุด เพื่อพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ ปรากฏการณ์ของมหาอุทกภัยร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในปีนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงตักเตือนและชี้แนวทางแก้ไขมาแล้วตั้งแต่เมื่ออุทกภัยครั้งสำคัญ เมื่อพุทธศักราช 2526 และพุทธศักราช 2538 รัฐบาลร่วมกับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นและจักน้อมนำพระกระแสรับสั่งและแนวพระราชดำริที่เกี่ยวข้องมาเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในระยะยาวให้เกิดสำเร็จจนได้ ขณะเดียวกันกับที่ชาวโลกกำลังเผชิญผลกระทบอย่างกว้างขวาง ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทก็เป็นแนวทางที่ได้รับการยกย่องและเห็นพ้องต้องกันทั่วไป ในประชาคมโลกว่าแนวปรัชญาตามพระราชดำริดังกล่าวเป็นวิถีทางที่เหมาะสมสำหรับการแก้วิกฤตและสามารถใช้เป็นทำนองดำเนินชีวิตของคนทุกชาติทุกภาษาได้อย่างแท้จริง ข้าพุทธเจ้าและพระสงฆ์นิกรชาวไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้เย็นศิระเพราะพระบริบาลโดยแท้ โดยนับแต่ทรงดำรงสิริราชสมบัติ จวบจนกระทั่งปัจจุบันเป็นเวลากว่า 65 ปี พระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เป็นที่ประจักษ์เทิดทูนและแซ่ซ้องด้วยพระอัจฉริยภาพอันล้ำเลิศ ตลอดจนน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา และพระจริวัตรที่งดงามยิ่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงสถิตอย่างแนบแน่นในดวงใจของทวยราษฎร์ชั่วกาลนิรันดร์ เนื่องในมหามงคลอันวิเศษสุดนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำพสกนิกรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอประกาศความสามัคคีสมานฉันท์ รวมใจกันเป็นหนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ด้วยความจงรักภักดี และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า เหล่าประสบนิกรไทยตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หันหน้ากลับหาพระบรมฉายาลักษณ์นะครับเพื่อ ร้องเพลงสรรเสริญพระ และรบกวนทุกท่านหันกลับมาทางด้านหน้าถนนนะครับเพื่อร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาครับ
ไม่มีกล้องเราไม่ได้ถ่ายคลิป
มีกล้องเราไม่ได้ถ่ายคลิป
ขณะนี้นะคะณบริเวณท้องสนามหลวงจะมีการจุดพลุและดอกไม้ไฟค่ะ
พสกนิกร ทั่วไทยใน นี้
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่
พร้อม สวัสดี
อาคาร CP Tower แห่งนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ในนามของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมถวายความจงรักภักดีขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสวัสดีครับ
ค่ะ
พระบรมราชโองการค่ะ เวลา 10:30 น. นะคะในการพระราชกุศลนะคะมีความเป็นวิเศษค่ะส่วนในวันพระราชปีที่8 ธันวาคมเป็น 17:30 น.ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชภารกิจตามหอพระทัยเสด็จไปณสถาน
พี่ต้น พี่ต้น พี่เต๋า พี่เต๋า พี่กระชา ไปทำไมวะ เป็นต้นไป
เข้า
ไม่ถ่ายคู่
มา
ได้
ใจ